สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่และก็เฌอเบลล์มีดดาบไทยกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปของวันจันทร์วันนี้วันที่ สิบสาม นะคะ มกราคมแล้วนะคะ หลายๆท่านก็เริ่มเข้าสู่ระยะกลางเดือนกันแล้วนะ แต่ก็ยังจะมีมีดสวยๆมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมและก็จับจองกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นงานชุดมีดอีเหน็บมีดพกพามีดเดินป่านะคะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบนะ และก็มาพร้อมกับด้ามไม้มะเกลือนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมาพร้อมกับด้ามไม้ที่สามารถใช้งานได้เลยนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานะคะ เพราะว่าพี่ช่างทำงานอยู่ด้านหลังนะ เคลียร์ทั้งงานสั่งทำและก็เคลียร์ทั้งงานขายนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเราที่เป็นงานเหล็กแหนบนะคะ ที่เป็นทรงมีดอีเหน็บมีดพกพามีดเดินป่า สามารถสะดวกสบายต่อการใช้งานหนักๆได้สะดวกแน่นอนค่ะ และน้ำหนักค่อนข้างดี เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปเพื่อการเกษตรก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นงานอเนกประสงค์นะคะ ตรงนี้กับงานเล่มแรกของเราค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้ว สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ วันนี้ก็จะมากับพร้อมด้ามไม้มะเกลือแบบนี้นะคะ ตรงนี้มาแบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ และทางร้านเราก็ยังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกโอน แต่สำหรับการเก็บเงินปลายทางจะมีค่าบริการเพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เพราะว่าจะเป็นค่าบริการของทางไปรษณีย์นะคะ ที่จะต้องไปเก็บเงินของลูกค้านั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่สองตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว ด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ วันนี้จะเป็นงานมีดอีเน็บทรงสวยมากนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านถามถึง วันนี้พี่ช่างจัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อเล่มที่สามกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สามก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม หก นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้กับด้ามไม้มะเกลือของเรานะคะ เป็นปลอกคอเหล็กค่ะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่อยากได้เล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ ค่ะ เก้าแปดเก้า สองสองหกห้า ได้เลย หรือว่าจะรับในส่วนของมีดของเราก็หรือว่าสั่งจองกันก่อนได้เลยนะ บางท่านบอกว่าพี่ยังไม่ค่อยสะดวกในช่วงนี้ แต่สามารถจับจองไว้ได้นะ สะดวกวันไหนทักมาหากันได้ค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเรานะคะ ก็จะเป็นทรงมีดอีเน็บนั่นเองค่ะ มี มีมีพร้อมด้ามด้วยนะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเราที่เป็นงานเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ห้ากันได้เลยนะคะสำหรับงานเล่มที่ห้าของเรา ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิลกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ สนอกสนใจงานเล่มไหนก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าจะใช้เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า ตรงนี้สามารถเพิ่มเพื่อน add LINE มาได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาต่อกันเล่มที่หกค่ะสำหรับงานเล่มที่หกของเรา จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ นี่ สวยๆเลยนะคะ งานสนอกสนใจงานเล่มไหนก็สามารถจับจองกันได้เลยนะคะ วันนี้มาต่อกันเล่มที่เจ็ดค่ะ สำหรับงานเล่มที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย พี พี เอฟ ซี สามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามไม้มะเกลือได้ เพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของฝัก พี วี ซี เนี่ยทางร้านเราไม่มีแถมให้นะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่ พี พี เอฟ ซี สามารถเพิ่มเติมในส่วนของฝัก พี วี ซี ได้อีก หนึ่งร้อย บาทค่ะ ตรงนี้กับงานฝัก พี วี ซี ของเรา และก็มาต่อกันเล่มที่เจ็ดกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่เจ็ดตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว ด้าม สี่จุดหก นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคาเล่มละ ห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ สนอกสนใจงานเล่มไหนรีบๆเลยนะคะ เพราะว่างานของเราค่อนข้างมีจำกัดจริงๆค่ะ เพราะว่างานแต่ละคลิปหรือว่างานแต่ละชุดจะมีเพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นค่ะ จะไม่มีเป็นงานชุดที่ว่ามีเล่มแบบนี้ไหม ก็จะเป็นเฉพาะในคลิปเท่านั้น นอกจากจะต้องรองานชุดใหม่เท่านั้นนะคะ ตรงนี้สำหรับงานเล่มที่แปดของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม สี่จุดหก นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้สามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามไม้ได้นะคะ หรือว่าฝัก พี วี ซี ก็สามารถเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับงานด้ามจะเพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น และก็ฝัก พี วี ซี เพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อย บาทค่ะ และงานเล่มที่เก้า เล่มสุดท้ายท้ายสุดของเราตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้ว สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว และด้าม สี่จุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ วันนี้จะบอกเลยนะคะว่าถ้าใครพลาดในส่วนของคลิปนี้ไปเสียดายจริงๆค่ะ เพราะว่างานชุดนี้สวยและก็สามารถใช้งานหนักใช้งานจริงได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง ห้า ได้เลย สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ